กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีครูรู้ทุกท่านและพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อวันเพ็ญตั้งสกุลวงศ์ค่ะ ชื่อทางธรรมน้ำเพ็ญพุทธกล้าจนค่ะ อายุ 57 ปีค่ะ เป็นเตรียมจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำมา 1 ปีแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาส่งสภาวะเกี่ยวกับการแบ่งปันแล้วกันนะคะ ตอนนี้ธรรมะของอาจารย์ที่ฮอตสุดๆก็คือสุขไม่ได้ดั่งใจค่ะ ตอนสมัยก่อนอยู่ทางโลกนะคะ เราไม่เคยคิดถึงเรื่องว่าสุขไม่ได้ดั่งใจหรือทุกข์ไม่ได้ดั่งใจอะไรเลยค่ะ คือเป็นคนที่ โมโห ขี้โมโหค่ะ แล้วก็เจ้าอารมณ์ แล้วก็จะแบบว่าเป็นคนบอกว่าเราเรียกร้องหาแต่ความยุติธรรมมาตลอดเลยอะค่ะ ตั้งแต่เด็กมาเลย คือถ้าสิ่งไหนที่ ไม่ถูกต้องเนี่ย สมัยนั้นนะเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ แต่พอมาฟังธรรมะของอาจารย์แล้วรู้ว่า อ๋อ อันนั้นมันไม่ได้ดังใจนี่นะ แล้วก็คือพอใครทำอะไรที่ไม่ยุติธรรมนี่เราก็จะวีนใส่ตลอดเลยค่ะ แล้วก็คือแบบจะเอาเรื่องให้ได้เลยว่ามันไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนหลังเราไปพอมาทำงานตอนนั้นมาทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ย อย่างผู้จัดการเนี่ยจะมาบอกว่า อันนี้ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ แล้วเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็ วีนใส่เลยค่ะ ทั้งที่ในที่ประชุมนะคะ มีพนักงานทุกคนพร้อมกันหมดเลยเนี่ย วันเพ็ญก็จะพูดใส่เลย เราเหมือนแบบกิเลสมันบอกว่าเราเรียกร้องความถูกต้องค่ะ แล้วพอตอนหลังไปเบิกเงินที่ศาลากลางที่จังหวัดนะคะจะเป็นคนที่ไปเบิกเงินเอง แต่มีหลายคนค่ะ จะมีหัวหน้าแผนกฝ่ายการเงิน ส่วนวันเพ็ญนี่เป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายเอาเงินไปใส่ในตู้ ATM อะค่ะ ก็จะผัดกันไปเบิก แต่ว่าพอพวกพี่คนอื่นเขาไปเบิกเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ยที่ศาลากลางเนี่ยท่านให้เงินน่ะ แต่ละธนาคารเนี่ยไม่ยุติธรรมเลย ธนาคารกรุงไทยนี่ได้แต่เงินใหม่ๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าถ้าเราเอาเงินเก่าๆมาใส่ตู้ ATM เนี่ยเงินมันจะติดเรื่อยค่ะ พอติดปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางไปซ่อมอีกเนี่ยค่ะ แล้วพอนั่นมาพี่น้องก็พูดกันหลายครั้งมากเลย เราก็ไม่มีใครที่จะไปกล้าพูดกับท่าน เราบอกไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราไปเอง เราต้องการความยุติธรรม <laughs> พอไปถึงที่ศาลากลางนะคะ พวกธนาคารอื่นๆน่ะ ไทยพาณิชย์เอ่ย นครหลวงเอ่ยก็จะมาพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยไม่ยุติธรรมเลยดูเขาจะเอาเงินตั้งไว้เป็นตั้งๆกองๆเลยค่ะ อันนี้นะเขาจะเขียนไว้เลยธนาคารกรุงเทพกสิกร ไทยพาณิชย์กรุงศรีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นเลยของกรุงไทยนี่เป็นเงินสดที่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นแบบแทบจะทั้งหมดเลย แต่ของเรานี่จะเป็นแบบ มีเงินสดแค่ไม่กี่ตั้งเองทั้งที่เราเนี่ยได้ขอไปแล้วนะคะ ว่าขอเท่านี้จะมาใส่ตู้ ATM เงี้ยค่ะ มันก็หลายครั้งมาแล้ว พอวันนี้ไปเลยกะเลยว่าเดี๋ยวจะจัดการซะหน่อยนึง คนอื่นก็เป็นผู้ชายหมดเลยค่ะมีวันเพ็ญเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะเขาก็ไม่กล้าพูดเขาก็จะมาพูดกับเราอย่างนู้นอย่างนี้พอไปถึงปุ๊บ เขากำลังจะจ่ายเงินเราก็บอกเลยแล้วแบบวันเพ็ญก็นิสัยไม่ดีพอลาพูดเนี่ยมันเหมือนแบบหน้าตานี่จริงจังหาเรื่องมากเลยค่ะเราก็เลยบอกว่าทำอย่างเงี้ยมันยุติธรรมเหรอเนี่ยทำไมอ่ะธนาคารกรุงเทพธนาคารอื่นเขาไม่ได้จ่ายภาษีให้รัฐบาลหรือไงทำไมถึงมาแจกเงินอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โห ปรากฏว่าแบบตอนนี้ก็พูดใหญ่เลยท่านก็มองทุกคนก็ตกตะลึงกันหมดเลยค่ะ แล้ววันเพ็ญก็ยังพูดไม่หยุดก็ยังพูดไปเรื่อย แล้วท่านก็ไม่พูดอะไรเลยนะคะแล้วพอตอนหลังมาเนี่ยปรากฏว่าเงินที่แจกจ่ายมาเนี่ยมันดีขึ้นค่ะแต่ว่าท่านก็ไม่พูดนะแต่วันเพ็ญก็ไม่ได้กลัวหรืออะไรเพราะว่าคราวต่อไปเนี่ยพวกเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเองไม่ไปจะไปเองเพราะเราไม่ผิด <laughs> ไปถึงนะคะก็สวัสดีไปทั่วแล้วค่ะเขาจะรับหรือไม่รับก็ไม่เป็นไรเพราะเราคิดว่าเราไม่ผิด แล้วพอนั้นมา ผู้จัดการที่ธนาคารเนี่ย ท่านเรียกวันเพ็ญเข้าไปในห้องก็คงจะมีท่านที่ศาลากลางเนี่ยโทรไปฟ้องค่ะผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอ๋อวันนี้คงจะมีอะไรอีกแล้วเราก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรถ้าผู้จัดการนั่นอะไรมาเราก็จะต้องพูดให้เต็มที่เลยเพราะว่าเราทำเพื่อธนาคารเราทำสิ่งที่ถูกต้องแต่พอเข้าไปแล้วผู้จัดการท่านก็ว่าอ๋อเพนนี้เองเหรอพอดีมีสองเพนกับสิริเพนกับวันเพนแรงทั้งคู่เลยค่ะท่านก็บอกอ๋อวันเพ็ญนี่เองเหรอแล้วท่านพอตอนหลังมาท่านก็พูดอ๋อไม่เป็นไรมีอะไรเล่าให้ผู้จัดการบอกผู้จัดการจะช่วยเหลือเราก็อ๋อรอดไปแล้วพอไปอยู่ที่ต่างประเทศค่ะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะไปซื้อของไปอะไรหรือทำอะไรที่ มันไม่ได้ดังใจเราแต่เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมค่ะเราก็จัดการเลยบางทีเถียงเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องก็ลอกเป็นภาษาไทยก็มี <laughs> ทั้งที่พ่อบ้านไปด้วยนะคะ พ่อบ้านไปด้วยพ่อบ้านก็ไปเข้าข้างเขาแล้วพอมาอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งยืนล้างชามอยู่ที่ภูผาเนี่ยค่ะเมื่อไม่ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไม่ทราบว่าได้ฟังธรรมะของอาจารย์ไปด้วยหรือว่าธรรมะของอาจารย์ที่เคยฟังเนี่ยมันเข้ามาในจิตค่ะอยู่ๆมันบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เองเรียกที่เองเรียกว่า ยุติธรรมน่ะมันไม่ใช่นี่หว่านั่นมันเป็นความที่ไม่ได้ดังใจของเองเองจะต้องทำสุขที่ไม่ได้ดังใจค่ะสภานะนั้นเกิดขึ้นมาเลยบอกโอ้เดี๋ยวจะต้องมาส่งการบ้านสักหน่อยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณธรรมะของอาจารย์และก็หมู่กลุ่มค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาวันเพ็ญอ๋อมันเพิ่งมาคลิกเหรอคะมันเพิ่งมาคลิกในวันนี้ใช่ไหม
ชื่อค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ยืนล้างชามอยู่อยู่ๆมันขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาอ๋อเองนี่มันไม่ได้ดังใจนี่หว่าแล้วไปบอกว่าคนอื่นไม่ยุติธรรม <laughs> มันก็ขำกิเลสตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่ายูเลกานะคะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยได้เห็นความจริงนะความเป็นจริงว่าเรานี่เองที่ผิดเนาะ
ใช่ค่ะร้ายมากรู้ว่าโหตัวเองนี่แย่มากร้ายมากเลย <laughs> แต่อาจารย์บอกไม่ให้ตีตัวเองค่ะก็เลย
มันก็ผ่านไปแล้วเนาะพูดถึงมันก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเราก็เซวิชวล
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องปรับปรุง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาวันเพ็ญเห็นเปรียบเทียบเลยนะจากอดีตกับปัจจุบันของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
สาธุค่ะ
อดีตที่ผ่านมาโอ้ยเราก็ว่าเราดีมากเลยนะแต่พอมาดูตอนนี้โอ้น่าชังมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน่าเกลียดมากเลย
มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เราประเมินได้ด้วยตัวเราเองนะคะ และคนอื่นรอบข้างก็คงเห็นออกมาเป็นรูปให้เห็นด้วยแหละว่าเราเปลี่ยนไปนะคะถ้า
ค่ะ
ยังในสังคมเดิมเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา ระหว่าง แล้วเราชัดเจนมากเลยระหว่างที่ แบบ ไม่ต้องไปเองเนี่ยกับปัจจุบันนี้ว่าใจเรามัน มีความเดือดเนื้อร้อนใจต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะครับพวกเราได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็
ค่ะ
อดีตของเราก็เป็นสิ่งที่เราจะได้มาย้อนคิดเปรียบเทียบนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ก็คือได้เห็นความเจริญของตัวเองแล้วก็รู้ว่าตรงส่วนที่มันใหญ่ๆตอนนั้นมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จากนั้นนะพวกเราได้เปลี่ยนไปแล้วแหละแล้วแต่ว่ามันก็คงมีขนาดที่คือ
ค่ะ
ที่ถ้าเราทบทวนไปมันจะมีหลายเรื่องมากเลยเนาะที่วีรกรรมในอดีตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วีรกรรมในอดีตค่ะเราต้องขอบคุณที่เราได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับท่านอาจารย์และหมู่กลุ่มที่ทำให้
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเปลี่ยนซึ่งเราเปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองนี่แหละแต่ก็ต้องมีสัตบุรุษมาบอกนะคะ คำของสัตบุรุษต้องเข้ามาทำให้เราได้รู้แล้วก็ได้เปลี่ยนค่ะยินดีกับอาวันเพ็ญค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาส่งการบ้านบ่อยๆนะคะค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวให้ประกันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ เข้าข้างเดียวก็ได้
สอง
ข้างเดียว
โอเคอ่ะ